สวัสดีเด้อจ้าเอ้ย Tutaphafan ค่ะพ้อกันอีกแล้วจ้า มากับน้องชมพู่จ้าเห็นอากาศดีเอ้ยก็เลยขี่รถออกมา เอ้าสะอ่อนพันดอกกันผักกาดสอมบานเนี่ยจ้าผักกาดสอมป่า อันนี้พันเอาหวายแล้วเลยค่ะ อันนี้ก็จะน้อยพันก็ออกหมากนี่ค่ะ เห็นไหมมันเพิ่นก็สิแก่ไปนี่จ้ะหมากเพิ่นก็จะน่ะเริ่มออกแล้วนี่ค่ะจะน้อยกระถางรัฐบาลมันก็มีรถมาตัดค่ะ ถ้ามันอันอันจะน้อย แต่ว่ามันนี่มันยังงามอยู่เพิ่นก็เลยทิมไว้เออก็เลยถ่ายมาเฮ้อเบิ่งอันนี้ก็บ่ได้ไกลจากเฮียนเอ้ยปานเลยเด้อค่ะ อันนี้ก็เป็นลำธารน้ำนี่ค่ะ ดอกบัวเจ้าน้อยก็ดอกบัวขึ้นเต็มปิ๊กแล้วค่ะนี่ บัวขี้แบ้บ้านเฮาเนี่ยค่ะหลายหลายเบิ่งอันนี้เพิ่นกำลังเริ่มขึ้นแล้วเห็นไหมเอ้ยสูมาเบิ่งเนี่ยค่ะ งามเนี่ยค่ะ ดอกมันก็เต็มปิ๊กแล้วค่ะเจ้าน้อยก็ได้ธรรมชาติเนาะจ้ะเนาะนกก็ฮ้องโลนเหลือ ผีเสื้อก็บินเต็มปิ๊ก อันนี้ก็มันเป็นแอ่งน้ำค่ะ อยู่ทางนั้นเข้ามากับน้องชมพู่ก็ประมาณสักคำเอ่ยขี่ช้าๆก็สามถึงห้านาทีเท่านั้นล่ะค่ะ อยู่หลังเฮียนเอ่ยทางนี้ อันนี้ก็เป็นทางเที่ยวรถอันจักรยานแด้มอเตอร์ไซค์แด้บางกันละคนมันคนแถวยุโรปพัดชอบปั่นอันจักรยานยินสินะคะถ้าว่าบ่ได้เอ็ดแต่ก็ออกกำลังกาย ปั่นจักรยานแล้วมันก็ไปเรื่อยๆค่ะ เพราะว่ามันถนนเพิ่นดีเนาะถนนหนทางมันเชื่อมกันหมดสินี่นะอันนี้ก็ถ่ายอีกบรรยากาศหนึงให้เบิ่งเนอะวันนี้ก็ดอกอันนี้ค่ะ ดอกสีขาวนี่ นี่ก็เต็มหมดนะคะนี่เจ้าน้อยก็ดอกสีเหลืองออกหมดแล้วก็บัดนี้ก็น่ะเป็นดอกสีนี้ค่ะ สีนี้พันก็สิออกขึ้นเต็มแล้วค่ะบัดนี้ก็ได้สะอ่อนพันงามอย่างวะสะอ่อนพันงามเมื่อก็เลยถ่ายให้เบิ่งโอ้ดอกหญ้าก็เต็มค่ะ ดอกหญ้าออกเต็มปิ๊กเลยนี่ค่ะ ทั้งเมืองเลยนะคะทั้งประเทศมันสิไปก็เลยก็ย่ามันสิเป็นแบบนี้หมด ถ้าช่วงดอกอันผักกาดสอมป่าบานก็เหลืองเขียววันนี้ก็ออกขาวค่ะมันนี้ดอกสีอันดอกไม้ชนิดอื่นก็ออกนำอันลำธารก็บัวขี้แบก็เต็มปิ๊กละค่ะวันนี้ก็ได้ขึ้นดอกเต็มละ อันนี้ก็นำแอ่งน้ำก็มีดอกหญ้าค่ะดอกหญ้าเพิ่นก็ บานแล้วก็นวายแล้วออกสีขาวๆค่ะ นกเป็ดน้ำก็ปกตินกเป็ดน้ำสิเต็มปิ๊กค่ะอยู่นี่นกเป็ดน้ำห่าน คนก็เล่นค่ะเล่นอัน อันนี้ก็ทางอันนี้ก็ทางรถอันสะพานนั้น เสื่อมเนาะค่ะเนาะ ก็ไม้ก็งามเนี่ยค่ะเพียงกันเต็มปิ๊กเลย อันนี้ก็อีกวิถีชีวิตหนึ่งของคนอันสไตล์ยุโรปค่ะ โอ้ได้เสียงได้ยินเสียงนกเป็ดน้ำมาละ เสียงกาฮ้อง เอาค่ะอันนี้ก็สไตล์เอ้ย Tutaphafan อยู่หลังเหียนจ้า เห็นพันงามเอ้ยก็เลยมาถ่ายอีกบันอันอีกส่วนหนึ่งเนาะค่ะเนอะนี่ เบิ่งอีกว่าดอกอันผักกาดนี่เจ้าน้อยพันหวายแล้วก็มันก็มีแต่เป็นเม็ดสีเขียวๆนะคะแล้วก็ ก็อีกบรรยากาศหนึ่ง เอาอันนี้ก็ซ้ำนี้บัวเนาะจะเนาะเอาเอ้ยสิไปถ่ายอันที่อื่นนะเบิ่งแล้วเอ้ยสิลงคลิปให้เบิ่งก็ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่ติดตามเอ้ยค่ะ อันนี้ก็สวัสดีเด้อค่ะ เจอกันคลิปหน้าจ้า